สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปรู้จักป่าเต็งรังมจธราชบุรี ห้องเรียนธรรมชาติขนาด 21 ไร่ ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ และเป็นแหล่งเรียนรู้ทางพฤกษศาสตร์ สิ่งแวดล้อม และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่สำคัญของพื้นที่ภาคตะวันตกค่ะ พันธุ์ไม้หลักของป่าเต็งรังส่วนใหญ่เป็นไม้ในวงยาง เช่น เต็ง รัง เหียง พลวง และพยอม ซึ่งเป็นไม้ยืนต้นที่ทนแล้งได้ดี และเป็นโครงสร้างหลักของระบบนิเวศป่าเต็งรัง ต้นไม้เหล่านี้ช่วยสร้างร่มเงา เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าหลายชนิด และยังเป็นไม้เนื้อแข็งที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจอีกด้วย ในป่าเต็งรังของเรายังพบไม้สกุลเบอฮิเนีย เช่น อรพิม แสลงพัน และเสี้ยวป่า ที่มีใบลักษณะเป็นสองแฉกคล้ายหัวใจ เพิ่มความอ่อนโยนให้ผืนป่า พืชเหล่านี้ผลัดเปลี่ยนกันออกดอกตามฤดูกาล ทำให้เส้นทางธรรมชาติมีสีสันอยู่เสมอ เห็ดก็เป็นอีกหนึ่งส่วนของป่าเต็งรัง เช่น เห็ดโคนและเห็ดระโงก เห็ดหลายชนิดมีความสัมพันธ์เฉพาะกับไม้วงยาง เช่น เห็ดระโงกที่มักพบขึ้นคู่กับต้นเหียง และยังเป็นตัวเชื่อมโยงให้เกิดกิจกรรมการเรียนรู้ เช่น การเติมเชื้อเห็ดให้รากไม้เพื่อเพิ่มการเติบโตตามธรรมชาติ เมื่อย่างเข้าสู่ฤดูฝน พืชหัวจะผลิดอกขึ้นเต็มผืนป่า เช่น เปราะป่า และอ่าวแดง อ่าวขาว หรือกระเจียว ทำให้ผืนป่ามีชีวิตชีวา พืชเหล่านี้ยังมีคุณค่าทางสมุนไพร และเชื่อมโยงกับชุมชน เช่น ชื่อหมู่บ้าน รางดอกอาว ซึ่งเป็นที่ตั้งของวิทยาเขตราชบุรีค่ะ ป่าเต็งรังมีบทบาทสำคัญในการลดก๊าซเรือนกระจก เพราะต้นไม้ทุกต้นจะดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ผ่านการสังเคราะห์แสงและเก็บไว้ในลำต้น กิ่ง ราก และในดิน แม้ว่าป่าเต็งรังจะไม่หนาแน่นเท่าป่าดิบ แต่ก็ยังดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ 6.48 ตันต่อไร่ ช่วยสนับสนุนเป้าหมาย KMUTT Carbon Neutrality 2040 เส้นทางศึกษาธรรมชาติของป่าเต็งรังมีระยะทางประมาณ 400 เมตร และยังมีการจำแนกพันธุ์ไม้ไว้ถึง 77 ชนิด โดยเก็บข้อมูลไว้ในฐานข้อมูลราชบุรีศึกษา เพื่อให้นักศึกษา อาจารย์ บุคลากร และประชาชนทั่วไปสามารถใช้เป็นแหล่งเรียนรู้และงานวิจัยต่อไป โรแมนติกโรด เส้นทางปั่นจักรยานใต้แนวสนประดิพัทธ์ ร่มรื่น เย็นสบาย เนินนับดาว จุดชมวิวที่เกิดจากดินขุดบ่อน้ำ มองเห็นวิทยาเขตชัดเจน เป็นจุดชมดาวในคืนฟ้าเปิด บ่อเสี้ยวพระจันทร์ บ่อกักเก็บน้ำ 49,800 ลูกบาศก์เมตร เป็นแหล่งอาศัยของนกและสัตว์หลากชนิด ดงอรพิม พื้นที่ต้นอรพิมขึ้นรวมกันเป็นกลุ่ม ดอกใหญ่คล้ายลิลลี่สีขาว เหลืองสวยงาม สวนไผ่ รวบรวมไผ่กว่า 44 สายพันธุ์ จากตะนาวศรีและพื้นที่อื่นๆ สวนสมุนไพร แหล่งรวมพืชสมุนไพรท้องถิ่น เช่น ว่านชักมดลูก ว่านสาวหลง ต้นอาว ไพล และอีกหลายชนิด สุพรรณิกา หรือฝ้ายคำ เป็นไม้ที่ปลูกเรียงรายใน มจธ. ราชบุรี ให้ดอกสีเหลืองสดสวยงามในหน้าแล้ง ดอกบานทีละดอก จากโคลนสู่ปลายช่อ ป่าเต็งรัง มจธ. ราชบุรี ไม่ใช่แค่พื้นที่สีเขียว แต่เป็นห้องเรียนธรรมชาติที่เชื่อมโยงวิทยาศาสตร์ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตเข้าด้วยกัน สำหรับทุกช่วงวัยที่ได้มาเยือน ขอเชิญทุกคนมาสัมผัสความงามและคุณค่าของผืนป่าแห่งนี้ด้วยกันนะคะ